ไปเบิ่งหมอลำ
ยาย ยายสิไปเบิ่งหมอลำบ่ยาย เออ ยาย ยายมานี่ ยายมานี่สิไปเบิ่งหมอลำบ่ยายมานี่
คนใดสิ
จ๋า จะไปดูหมอลำไหมจ๊ะ ยายมานี่จะไปดูหมอลำไหมจ๊ะ
แม่นบ่
แม่นแหละเนาะ หมอลำอยู่บ้านกะลันได้วันนี้ อุ๋งอิ๋งมานะวันนี้
บ่แม่นอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งมามื้อนี้
อุ๋งอิ๋งบ่มื้อนี้
มามื้อนี้ มื้ออื่นยังเขาว่าอันนั้นนะ อีแพรวพราวอะ หมอลำแพรวพราว มัวแต่อี
ขึ้นกะ โอ้ย เด็กเจ้า 6 โมง พอจะไม่เบิ่งเจ้า 6 โมง เราไปออกตี 4 เราหมอไป ยายมาไปคราวเดียว หมอก็ไป ยายมา
โอ้ย เราไปเบิ่งระเบียบตัวเมื่อคืน
เออ เรื่องระเบียบนี่
ระเบียบเขาก็บ่ฮู้กันแหละ แต่ว่าเฮาเมื่อย เฮาบ่ไปทางใดดอก เฮาขี้คร้านเฮา
ออกไปหมอลำเขายังกองน้ำถึงถึง โอ้ย น้ำปั๊ม
เขาก็เล่น เขาก็เล่นดึก เออ เล่นอันนั้นเลิกค่ำแม่เนาะ เขาก็เล่นค่ำ
สีขอมื้อใด
สีขอ สีขอก็วันที่ 25 ธันวา 25 หรือ 15 ประมาณ
ผู้ใดมาสีขอ
ก็ได้ยินว่าลำไยไหทองคำ ก็บ่ฮู้คือกัน
มันบ่ม่วน มันบ่ม่วน มันเป็นวงดนตรี
โอ้ย พอ พอ อย่าเว้าเขา ไผมาก็ดีเบิดแหละ เขามัน เขามาแสดง เขาจ้างมาแล้ว เขาให้คนไปเบิ่ง คนมักคนหยัง
ลำไยไหทองคำมันบ่แม่นหมอลำ เขาเป็นศิลปิน
เขาสิออกคลิปทั่วโลก
โอ้ ก็ลืมไป
บ่ลืมบอกไป
ก็บ่เป็นหยัง
เขาก็สิบ่ได้มี ตัดออก เขาบ่ได้ลำเป็นเรื่อง
โอ้ย สิเป็นหยัง เขาก็เว้าเรื่องหมอลำดารงดาราซื่อๆ มันสิเว้าเป็นหยัง สิเป็นหยัง มันบ่ได้เอาเสียงเขามาลำเฮิงเนาะยาย เฮาบ่ได้เว้าอิหยังเขาเด้ล่ะ
คนที่เบิ่ง
เพิ่นยาย
แม่มาให้
แม่เขาบ่ทันมาบ่ทางนั้น
บ่มีหยังดอก
เออ ยายเพิ่นกินข้าวแล้วบ่นี่ ข้าวแลง
เรียบร้อย กินข้าวหมดทุกวัน
โอ้โห ยายเก่งมากเลยเนาะยาย
อยู่กับหลานสาวหน่อย หลานสาวก็รับจ้างมื้อละ 300
ไผ
นี่ก็เดือนนี้วะ เขาไปโรงเรียน
บ่
ใครจะจ้าง จ้างเลยวันละ 300 แต่เช้าวัน
โอ้ย จ้างดอก
ป้อนข้าวเว้ยดอก ป้อนข้าวยาย แต่ก็มาเบิ่งนำเพิ่น ถืกใจ
รับจ้างย่ามันตั๊ว ย่ามันจ้างไว้ว่าวันละ 300 จ้างไปโลด จ้างให้มันฮู้เฮ็ดตั๊ว เจ้าของบ่อยู่จ้างไปโลด
จ้าง
เจ้าของสิบ่อยู่ก็จ้างไว้ตั๊ว เนาะยายเนาะ
หาเงินแล้วก็จ้างเลยเนาะ แล้วก็แล่น
หาเงินมื้อหนึ่งบ่ได้พอ 20 30 ใบ มันสิได้จักร้อยมันเนาะ
ก็จังว่าหาเงิน
ไผหาก็หาแล้ว ไผบ่หาก็บ่หาแล้ว
เป็นหยังเลยก็คือว่า
มันขายยากเว้ย เลขก็ได้ เนาะยาย เนาะยายมันยากไปหน้า ยากไปหน้าอยู่ซุมื้อบัดนี้
ขายเลข อันตอนแรกเลขสองโตสามโตนั่น เฮาว่าแต่ ซื้อในเป๋าตังได้เลย ที่ไหนได้เข้าไปแล้วซื้อบ่ได้ต้องไปสแกนอยู่ร้านเขา อยู่หม่อง
ว่า
จุดจำหน่าย คันแม่นซื้อได้คือสลากดิจิตอลมันง่ายโพดแล้ว
บ่ แต่กี้เขียนเอาเด้
มันบ่ทันฮู้ดอก มันบ่ทันฮู้ เดี๋ยวก็สิฮู้ละเนาะยายเนาะ หนาวบ่ยาย หนาวบ่ยาย
ก็จริง แต่ว่าเขาให้ไปสแกนนำ
อ้าว ใกล้สิถึงนาทีแล้วแหละยาย อีกหน่อยหนึ่ง ได้ 3 นาทีแล้ว ให้มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปเขาโตเลย
ป้า อันนี้ของเฮาเงินเขาเข้าละ
นะ
เขา ป้าวิไลคุณจิตาที่เฮาให้
เข้าจักแถวจักเทื่อ
หลักพัน ถึงแม้มันจะไม่เยอะ มันแค่เงินหลักพัน แต่ก็ดีใจสำหรับเรา เพราะว่าหลักพัน
ก็แม่น 100 เหรียญคือครูจินน่ะ เขาได้ 100 เหรียญ เขาได้เงิน ครูจินเขาก็สิได้ปีใหม่นี่ เดือนนี้ก็ได้แล้ว แต่ว่าอาจสิเงินเข้า มันสิเข้าวันที่ 15 ถึง 20 25 เห็นอันนั้นเว้าอยู่ มันสิเข้า ถ้าได้เต็มเดือนนี้ มันก็เข้าเดือนหน้าจั่งซี้นะ เต็มนี้เข้าเดือนหน้า มันเป็นจั่งซั้น ก็ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอฟซีเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โอ้ย คุณยายสิลุกแล้วบ่ เอาย่างไปซั่น คุณยายย่าง ย่าง
ไปไหนยาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า ก็ยายมานี่แล้วย่างเข้าบ้านแล้วล่ะเนาะ
บ่ สิเหี่ยว ไปสิเหี่ยว
โอ้ ไปเหี่ยวบ่ ไป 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 ไปเหี่ยวก็